สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางนะคะตำลาวนะคะ แซ่บๆนัวๆเลยนะคะ ทุกคนของสูตรหลานนะคะ ทุกคนนี่เนาะ ของสูตรหลานนะคะ งวดประจำวันที่ 20 นะคะ ทุกคนงวดประจำวันที่ 20 เป็นยังไงกันบ้างเนาะหมานเฮงปังกันไหมนะคะ สายวินนะคะ สายวินก็รอดเลยนะคะ ทุกคนได้บนล่างเลยนะคะ4ตัวแตกเลยนะคะ สายวินนะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ สูตรหลานนะคะ ออกนะคะ606นะคะ209นะคะ606 209นะคะ ทุกคนนะคะ62 6209ผลออกเนาะ209นะคะ ในวินก็แตกไปนะคะ ในวินก็แตก6ตัวไปค่ะทุกคนนะคะ เสียดายนะคะที่นางจับนะคะ นางจับ309นะคะ309หวยออกนะคะ ทุกคนนี่นะคะ อู้ตอนสอนค่ะเนาะจ้ะเนาะได้กันอยู่บ่เนาะค่ะเสียดายตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นไม่มานะคะ0609ก็สวยนะคะ ก็ถือว่าสวยเลยนะคะ ออกได้โอเคอยู่ก็ถือว่างามอยู่นั่นค่ะทุกคน6209นะคะ ก็ดีกว่ามันออก666นะโอ้ยวันศุกร์นี่แหละน่ากลัวที่ว่ามันออก6 6 4 5 6 7ตัวนะคะ ทุกคน เอาลืมนะคะกำลังจะบอก FC ว่าแคปเอาเลยนะคะ ทุกคนนะคะแอนนางดมยาอยู่โอ้ขออภัยค่ะทุกคน เอานี่นะคะล่างนะคะ สูตรหลานนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขออภัยนะคะ ให้ดูอันเก่าก่อนนะคะ ให้ดูอันเก่าก่อนนะคะแอดก็เทียบไอ้นี่ไม่ได้นะคะ ทุกคนนะคะ มันอยู่หน้าเดียวกันหมดเลยเนาะทุกคนเนาะ เอานี่นะคะนี่นะคะ ทุกคนนะคะแคปเอาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะของหลานนะคะ ทุกคนนะคะ62ค่ะ62นะคะ แต่ว่า เอานี่นะคะ แล้วก็มีหลักฐานให้ดูนะคะ ทุกคนว่าเราลงแล้วมาดูนะคะ10ล่างนะคะงวดประจำวันศุกร์นะคะ237นะคะ850นะคะ10ล่างนะคะ เน้นไปที่7 7850นะคะ ทุกคนนะคะ มาดูนะคะ มาดู10มาดูหลักหน่วยนะคะ หรือว่าหลักร้อยนะคะ หลักหน่วยหรือว่าหลักร้อยนะคะ ทุกคนนะคะ126นะคะ749นะคะ126749นะคะ ของสูตรหลานนะคะ ทุกคนนะคะ1267 126749นะคะ เน้นที่6749นะคะ6749นะคะ เน้นไปที่6749เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะมาดูของสูตรหลานนะคะ ตัวเจาะจะเป็นตัวไหนนะคะพี่นี่พิจารณากันดูหน่อยเด้อนะคะ เจ้าแม่คือให้ตัวนี้นะคะ ทุกคนนะคะ เอาเขาให้มาแนวใดแอดก็นำเสนอแนวนั่นล่ะค่ะทุกคนนะคะ เอาแคปเอาเลยค่ะทุกคนนะคะแคปเอาเลย 3ตัวนี่ เมื่อไหร่เนาะนางจะพาจับ3ตัวนะคะ ทุกคนนะคะ จะพาแตก3ตัวได้นะคะ ทุกคนเนาะ เอานี่มาดูกันนะคะ แนวทางงวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่20นะคะ ทุกคนนะคะ งวดประจำวันที่20อันเก่าก็ให้ดูแล้วนะคะ มาดูของงวดใหม่กันเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ยังอยู่ที่ตัวนี้แสดงว่าเลขมันจะหมุนหรือเปล่านะคะ หมุนอยู่แถวแถวแถบนี้นะคะ ทุกคนไม่น่าจะไปไกลเนาะ นะคะ สูตรหลานนะคะ ให้ตัวเดิมค่ะ ทุกคนนะคะ ตัวเดิมนี่ระวังหน่อยนะคะ แอดให้นางให้ตัวเดิมทีไรนะคะ ก็ <laughs> อยากจะแป๊กนะคะ ทุกคนนะคะ ตัวเดิมนะคะ นางให้ตัวเดิมเลยนะคะ 03 ค่ะ แคปเอานะคะ 03 นะคะ 06 นะคะ 02 05 นะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้นะคะก็เป็น 3 ตัวบนนะคะ 069 เอ้ย 063 นะคะ น้ำกิน 063 นะคะ 023 นะคะ 350 นะคะ แล้วก็ 390 นะคะ ตัวนี้จะเป็น 3250 นะคะ ชุด 4 ตัวค่ะทุกคนนะคะ เป็นชุด 4 ตัวนะคะ นี่ก็เป็นเลขติดบนล่างนะคะ 036 ค่ะ ทุกคนเลขติดบนล่างนะคะ วินนะคะ 2356 235690 นะคะ 235690 นะทุกคนนะคะ เอาไปปังปุริเย่กันนะคะ นี่สูตรล้านนะคะ ให้ตัวเดิมเลยนะคะ คือ 03 นะคะ 06 0 0636 นะคะ 0232 นะคะ 05 นะคะ 35 นะคะ แล้วก็ เอานี่นะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะถามแอดว่าเอาได้ตัวเดิมอีกแล้วบ่แอด นางให้มาแบบนี้นะคะ เจ้าของสูตรเขาก็ให้มาแบบนี้นะคะ ทุกคน <laughs> แอดกับบ่ฮู้คือกันค่ะ แต่ว่าถืกใจอีซอยอยู่32นี่ค่ะ หวยรู้สึกถูกชะตาอยู่แต่ว่าวันศุกร์นะคะ มันชอบมาเลขรัฐบาลไทยด้วยค่ะ ไม่แน่นะคะ อาจจะเป็น36มาก็ได้นะคะ เราก็พิจารณากันดูนะคะ ตามสถิตินะคะ มีสถิตินางให้ดูอยู่ค่ะ ทุกคนนะคะ มีสถิตินะคะ ก็ให้ตัวเดิมทีไรแอดก็เห็นมัน ก็ต้องพิจารณาเนาะตัวเลขอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ เราก็ช่วยกันวิเคราะห์กันเอานะคะ ทุกคนนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นเลขติดบนล่างนะคะ เลขติดบนล่างก็036ต้องมี0มี3มี6แน่นอนวันศุกร์นี้ว่าสันบ่ มีทุกตัวนั่นแหละค่ะทุกคนนะคะ 036 นะคะ นี่นะคะ สถิตินะคะ สถิติของสูตรหลานนะคะ ทุกคนนะคะ ตามนี้เลยนะคะ มีหลุด 2 งวดนะคะ มีหลุด 2 งวด งวดนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่านางให้ตัวเดิมนะคะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะคะ ทุกคนนะคะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะคะ เพราะว่ามัน หวยมันก็เหลืออีกตั้งหลายตัวได้มันยังไม่ออก <laughs> นี่นะคะ สถิตินะคะ สถิติวินหลานตามนี้เลยนะคะ สายวินนี่ก็ มันก็เข้ามากกว่าหลุดนะคะ เข้ามากกว่าหลุดอยู่แล้วนะคะ ทุกคนนะคะนี่ 03 นะคะ ตัววินนะคะ ตัววินนาง 03 วินนะคะ 235690 นะคะ 235690 นะคะ ตัวนี้นะคะ วินก็ตัวเดิมค่ะ เพราะว่านางให้ตัวเดิมตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะตัวรูดตัวเน้นนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็มาเก็บเอาข้อมูลที่นี่นะคะ เก็บข้อมูลเลยนะคะ เก็บข้อมูลจะได้เอาไปเก็งกันก่อนนะคะ เดี๋ยวของแอดรีบลงให้รีบทำให้นะคะ เจอกันตอนเย็นเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนนะคะ เพิ่มเติมคือจะรวยอีกปังอีกมันอีกเฮงอีกนะคะ ทุกคนนะคะ เอาแคปเอาจ้ะ โอ้ย ชื่นใจจังนะคะ แอดกระดมยาดมอยู่นี่แหละค่ะทุกคน <laughs> ดมยาดมอยู่นี่ละชื่นใจจังนะคะ เอาแคปเอาค่ะ ดูให้เป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ไม่ชอบปล่อยผ่านได้ โอ้ มีหลากหลายสำนักนะคะ เข้ามารับชมรับฟังได้เลยนะคะ ทีเด็ดบ่ค่ะ แต่ว่าตัวเลขก็อาจจะถูกใจไม่ถูกใจบ้างนะคะ บางท่านก็ว่าเยอะไปนะคะ แล้วก็หาตัดหาอะไรกันเอานะคะ เอานี่นะคะ แคปเอาค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดให้ดูทุกอันแล้วเนาะ สถิติให้ดูแล้วนะคะ ของหลานนะคะ หลักร้อยให้ดูแล้ว ล่างนะคะ ให้ดูแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮงนะคะ ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ โอ้ แอดก็หาสมุดล่างอยู่นะคะ กับทุกแนวทางนะคะ ที่ทางช่องนำเสนอให้เด้อ หมานหมานหมาน ปังปังปังกันนะคะ วันศุกร์นะคะ ขอให้สุขสมชื่อเลยนะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า